Ít nhất là một chút từ do trong khu giam giữ này.
Thiền trục xuất dầu má, điếu ta đủ kiên niên, hạnh phúc không xa.
วิธีการเดินทางไปยังวัดพระธรรมกายไอจิ เริ่มต้นที่สถานีรถไฟนาโกย่า ไปยังชานชาลาที่1ขึ้นรถไฟสายสีเขียวชื่ออินุยามะไลน์ มาลงที่สถานีรถไฟโคนัน รอรถบัสที่ป้ายรถบัสหมายเลข 3 นั่งรถมาลงที่ป้ายทาคยะโอมาสุบาระ จากนั้น หันหน้าไปทางซ้ายมือ เดินตรงไปเรื่อยๆ จนเลยร้านแมคโดนัลล์จะพบตึกสูงอยู่ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าเปียโกะหรือร้านกาแฟโคเมดะ เดินตรงไปที่ตึกนั้นนั่นแหละค่ะ คือวัดพระธรรมกายไอจิ ซึ่งวัดจะเปิดตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ